สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผม จะพามาดูอาการของน้องอีกหนึ่งวันนะครับผมช่วงเช้านะครับ
ครับผม
วันนี้มอมแมมนะครับเมื่อคืนฝนตกครับ ค่อยๆจะเล่นกับปลาคนทั้งคืนนะครับเมื่อคืนนะครับ
ครับผม
แต่ช่วงเช้านะครับผมจะเอายามาให้น้องก่อนนะครับผม
ครับ
จะเป็นยาสองอย่างนะครับ
ใส่ข้าวมาเนาะควาน
ครับ
ครับ
ก็ต้องใส่อาหารให้นะครับเพราะว่าเขาจะต้องยาพวกนี้ต้องเป็นยากินนะครับผม ถ้าถ้าไม่มีข้าวก็เป็นพวกอาหารที่เขาชอบนะครับ
ครับ
จะเป็นแตงหรือว่าสับปะรดหรือว่า
ครับ
อะไรก็ได้ที่เขาชอบนะครับแล้วก็
ครับ
ข้างในก็จะใส่ยาให้นะครับ อันนี้เป็นข้าวเหนียวนะครับ
ครับผม
ข้าวเหนียวก็ชอบเหมือนกันนะครับกินง่ายด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ยาที่ผมจะให้วันนี้นะครับก็เป็นยาสองอย่างนะครับเป็นยาแก้อักเสบแล้วก็ยา แก้ปวดนะครับผมตามที่คุณหมอบอกมานะครับ ให้เดี๋ยว เดี๋ยว
นี่ครับพี่ชัยมงคลนะครับ เรามาอัปเดตอาการให้ดูครับ
น้องเขาค่อนข้างกินยาง่ายนะครับผม
กินง่ายครับ
ฮัลโหลอ่ะ เออ อันนี้เออ วันนี้มีน้ำตาไหลด้วยครับน้ำตาน้ำตาไหล
ครับ
ก็คงจะเกิดจากอาการที่ อาจจะเจ็บที่แผลนะครับ
นี่ครับ
น่าเจ็บที่แผลนะครับ
มาดูแผลนะครับ
นี่ครับ
รอย
แผลนี้นะครับน่าจะเจ็บนะมันจะเจ็บอยู่ครับนี่สังเกตได้
สงสัยจะเป็นหนองนะครับ
ใช่ ก็จะเป่าอย่างนี้ตลอดนะครับ
รอยเป่านะครับนี่
แล้วก็ส่วนที่เหลือข้างบนทางนี้ก็พวกนี้จะเป็น รอยกระสุนที่ มันฝังไม่ลึกนะครับ
แต่ก็ข้างบนผมว่าหายแล้วนะครับ
ก็น่าจะหายดีครับข้างบนนะครับหนึ่งสองสามด้านนี้ก็น่าจะหายดีนะครับ
ครับข้างบนหาย แต่เหลือตรงนี้แหละครับนี่
ตรงนี้น่าจะเจ็บอยู่นะครับตรงนี้ครับ ตรงนี้จะเป็น หนึ่ง หนึ่งสองสาม สี่ห้า
ครับ
บริเวณขาที่จะเป็นห้าห้าลูกอยู่ครับ
ครับผม
จะเจ็บอยู่ช่วงนี้เป็นหน่อยนะครับเพราะว่ากระสุนอยู่อยู่จะรวมตัวกันอยู่บริเวณนี้เยอะนะครับ
ครับ
แล้วก็สุดท้ายนะครับผมวันนั้นไปเจอตรงนี้ครับนี่
<laughs>
นี่ที่เราไปเจอครับเราไปเจอตอนเช้าของของของเมื่อวานนะครับ
ตรงจะงอยปากนะครับ
อยู่ตรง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 ปากเลยครับ
จะงอยเขาเรียกว่าจะงอยปากนะครับ
วันนี้ก็ถือว่าอันตรายมากนะครับ
ครับผม
ถ้าดีดีเป็นความโชคดีของน้องนะครับ ถ้าเกิดว่าตรงนี้ทะลุนะครับนี่เป็นเรื่องเลยครับเรื่องใหญ่เลยครับ
ครับ
น้องเขาจะกินน้ำไม่ได้เลยกินอาหารไม่ได้เลยนะครับ
เรายังไม่ได้ล้างแผลนะครับ รอรอสักนิดนะครับแล้วก็จะไป เอาพี่ชัยมงคลไปอาบน้ำก่อนนะครับ
ครับก็ขอ บอกท่านท่านผู้ชมที่ติดตามนะครับว่า บางท่านก็ถามมาว่ากระสุนเอาออกหมดหรือยังนะครับ ก็ขอบอกไว้ตรงนี้นะครับว่าน่าจะหมดแล้วนะครับ ที่ผมลงคลิปไปก่อนๆผมบอกว่ามันมีแปดลูกเก้าลูกเนาะ แต่เดี๋ยวนี้ หาไปหามาครับ ได้ทั้งหมด สิบเอ็ดลูกนะครับกระสุนสิบเอ็ดลูกนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับ เยอะ สิบเอ็ดลูกนี่ก็ทรมานแย่แล้วเนาะ
ครับ
เมื่อวานนี้ผมไปดูนะครับผมออกมาดูตอนกลางวันนะครับที่เอาอาหารออกมาให้น้องน้องชัยเขากินนะ วันนี้จะไม่ค่อยกินเลยนะครับเพราะว่า จะยืนแล้วก็เอามือมานี่นะครับมือ เอาน้ำจากมือเขางวงเขาพ่นมาแล้วก็ใส่แผลแล้วก็ลูบตรงนี้นะครับ
ครับ
ลูบอยู่บริเวณนี้นะครับตลอดเลยทั้งวันเหมือนบอกว่าคงจะ
เหมือน เก็บ
เจ็บปวดมากอะไรประมาณนั้นนะ
เก็บแผล ครับผม
เราต้องพูดไม่ได้เนาะ
ครับก็ธรรมดานะครับ ก็ อาจจะเก็บบ้างนะครับ
ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับถามไถ่อาการของน้องชัยมานะครับผมต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่เป็นห่วงเป็นใยนะครับที่สอบถามอาการ ทั้งคอมเมนต์มานะครับสอบถามผมมาว่าเป็นยังไงอาการยังไงดีขึ้นไหม ว่าอะไรนี้ไป ก็ขอบคุณ การเป็นห่วงเป็นใยน้องชัยเขานะครับ
สังเกตอาการรวมๆแล้วก็ถือว่าดีขึ้นนะครับควานถวัน
ก็ดีขึ้นนะครับดีขึ้นดีขึ้นครับผมอาการดีขึ้นนะครับไม่ได้ทรุดลงนะครับผม
ครับ ครับ
ครับ ไม่ได้ทรุดลงนะ
ก็กินดีเหมือนเดิมครับวันนี้
ก็ บางคอมเมนต์นะครับบางคอมเมนต์บางคำถามก็ถามมาครับ ในทำนองที่บอกว่า ช้างคุณเอาช้างไปสร้างกระแสเองหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่ไม่ขอตอบนะครับ ผมก็อยาก ฟังจาก ท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามช่องของน้องชัยก็อยู่นะครับว่า จะตอบยังไงดีกับคอมเมนต์นี้นะครับอันนี้ผมไม่ตอบเองนะครับ
ครับ
ทุกคนนะเนาะ
อยาก อยากให้มาดูดีกว่านะ
ก็รักเออรักรักของของเขาเหมือนกันนะครับ
ครับ
ที่ของก็เขาที่เขาเลี้ยงมานะ ถ้าลองเป็นคุณลองไปสร้างกระแสดูครับคุณจะกล้าทำไหมเนาะ
ครับ
ใช่ไหมครับผม ก็แค่นั้นนะครับผม ก็เดี๋ยว สัก ประมาณวันนี้นะครับวันนี้ช่วงประมาณสักบ่ายนะครับ น้องชัยวันนี้น้องชัยก็มีงานด้วยนะครับผมวันนี้ประเดิมงานนะครับ เป็นงานแห่นะครับผมแห่ แห่พระเวทเนาะ
ครับ
พระเวทเข้าเมืองครับ
แห่พระเวทเข้าเมืองครับ
ที่อยู่ที่หนองบัวซอนะครับ วันนี้เราอยู่มาอยู่ที่หนองบัวซอนะครับผมหนองบัวซอมาร่วมงานมีงานร่วมกับเพื่อนๆนะครับทั้งหมดก็ น่าจะเยอะนะครับวันนี้สิบกว่าเชือกนะครับผม แล้วก็ลองลองดูก่อนนะครับว่าน้องชัยจะเดินไหวไหมครับจะแห่งานได้ไหมนะครับ
ครับ
แต่ทางผมก็ได้ ติดต่อกับคุยกับเจ้าภาพแล้วเนาะว่า
ครับ
ถ้าเขาเดินไม่ไหวยังไงก็ก็ต้องหยุด การแห่ไว้นะครับแต่ถ้า โอเคเดินได้แล้วก็จะแห่งานให้เสร็จสิ้นเลยนะครับ
ครับผม แต่ดูจากการรวมๆแล้วคงไม่น่ามีปัญหานะครับแม่แม่พี่ทุกท่านนะครับผมเพราะว่าชัยมงคลเป็นช้างที่แข็งแรงนะครับ แต่ อาจจะมีตรงขานะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าเป็นแผล อาจจะเป็น ไม่ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับ ขอตะวันลองลองบีบออกดูสิครับ เคลียร์เคลียร์ออก โอ้เก็บเก็บครับเก็บพอพอพอครับ เดี๋ยวเราก็จะล้างแผลเนาะควานถวัน
ครับเดี๋ยวประมาณอีกช่วง ว่าแผลต้องล้างทุกวันนะครับ ให้ยากินแล้วก็ยาล้างแผลนะครับตามที่คุณหมอบอกมานะครับผม ให้ทุกวันนะแผลต้องล้างให้ทุกวัน
ควานตะวันครับทำไมพี่ชัยมงคลเขากินอ้อยเขาจะเอาอ้อยเหน็บไว้แบบนี้ครับตลอดเลยครับ
คือนี่คือนิสัยของเขาแหละครับเวลากินอ้อยนะครับ
<laughs> ครับผม
เอามาเหน็บงาไว้นะครับ
ตาอ้วนของเราครับ
หรือประมาณว่ากลัวเพื่อนจะมาแย่งกินหรือเปล่า
<laughs> ครับ ตามปกตินะครับชัยมงคลนะครับเป็นช้างที่นิสัยดีมากนะครับ ควานหลายๆท่านก็สามารถเข้าได้นะครับโดยที่ไม่ใช่ควานก็เข้าได้เนาะควานตะวัน
ใช่ครับใช่
ครับ
ก็เป็นช้างที่นิสัยดีครับทุกเชือกนะครับ
ครับ
ก็ชัยมงคลนะครับแล้วก็เก่งด้วยครับ
เก่ง
การแสดงการแสดงครับ
<laughs>
แสดงนี่ คลิปสหัสถีหรือว่าอะไรกิจกรรมต่างๆนี่โอ้โหครับ
บอกง่ายเนาะ
ถือว่าโอเค
ครับสั่งง่ายนะครับ นี่ควานตะวันก็
เดี๋ยวตรวจดูอีกก่อนนะครับตรวจดูอีกก่อน
เช็คเช็คอาการรอบๆนะครับตรวจดูรอบๆก่อนนะครับ
เอา สิบนาทีไป
นี่ก็ เรามาดูด้านหน้านะครับ พามาดูด้านหน้า
คือมันก็ค่อนข้างที่จะหายากนะครับเพราะว่า
นี่
มันต้องเป็น มันต้องเป็นบ่มเป็นหนองก่อนนะครับเป็นหนอง ถึงจะรู้ว่าเป็นเป็นแผลที่โดนยิงนะครับ ถ้า ดูแบบปกติธรรมดานี่ครับดูผิวหนังเนี่ย จะดูไม่ค่อยออกนะครับ เป่าอย่างนี้ครับทั้งวันเนี่ย
ครับ
ครับสำหรับ วันนี้นะครับ อาการของน้องก็ ก็คงจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ ชม ได้เห็นกัน
เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูใหม่เนาะ
เดี๋ยวผมก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ได้ทราบกันเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายๆนะครับวันนี้ สามโมงนะครับ ก็ แม่แม่ท่านใดนะครับพ่อพ่อแม่แม่พี่ท่านใดสนใจครับ อยากจะชม งานแห่ของน้องชัยก็ติดตามได้นะครับ ผม ช่วง สามสามโมงเย็นนะครับผม
ครับ
ครับคลิปนี้ก็คงจะยุติไปเพียงแค่นี้นะครับ ผมเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ